เดี๋ยวย้อนมาดูกลับมาดูย้อนหลัง ก็ยังจะเห็นว่าประกาศรับอยู่ ก็จะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดกันได้นะคะ เอาเป็นว่านะคะ3 พ.ศ. นี้ รับซื้อแน่นอนและตลอดไปนะคะ10 บาทปี 2531 รับซื้อเหรียญละ500 บาท10 บาทปี 2541 รับซื้อเหรียญละ80 บาท10 บาทปี 2534 ที่เห็นในมือนี้นะคะ10 บาทปี 2534 รับซื้อเหรียญละ30 บาทค่ะนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ชัดเจนคืออันนี้คือรับซื้ออยู่ตลอดค่ะรับไปเรื่อยๆนะคะ3เหรียญนี้ค่ะ3 พ.ศ. นี้ส่วนปีอื่นๆที่ป้านาถไม่พูดนะคะเพราะว่าถ้าป้านาถพูดไปในนี้แล้ว ก็จะมาเป็นหลักฐานนะคะเดี๋ยวคนที่ดูคลิปป้านาถแล้วก็จะบอกว่าอ้าวก็ป้านาถก็บอกว่ารับซื้อไง มีค่ะเดี๋ยวรบกวนรวบรวมให้ คุณประภาวันเอางี้นะคะเดี๋ยวจบคลิปนี้นะคะเดี๋ยวป้านาถลงไลฟ์ป้านาถจะให้ลิงก์ติดต่อนะคะช่องทางติดต่อทางลิงก์นะคะจะคุยกันสะดวกค่ะเพราะว่า คุณจะได้ถ่ายรูปส่งมาให้ป้านาถดูนะคะถ่ายรูปส่งมาให้ป้านาถดูแล้วเราก็จะได้ตกลงราคากันในนั้นค่ะตกลงราคาซื้อขายนะคะสรุปกันนะคะป้านาถก็จะได้ให้ที่อยู่ไปได้ที่อยู่แล้วคุณส่งมาให้ป้านาถนะคะของถึงป้านาถนะคะป้านาถเช็คของถูกต้องนะคะป้านาถโอนเงินทันทีค่ะช่องทางการติดต่อง่ายมากซื้อขายกับป้านาถง่ายมากและถ้าใครบอกว่าถ้า จะขายแล้วให้ทำใบอย่าทำนะคะทุกคน อย่าทำนะคะไม่มีหรอกค่ะ เอางี้ป้านาถอยากถามป้านาถก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่เขาบอกว่าให้ทำใบอ่ะใบประกันอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่ใบประกันใบรับรองอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เขาให้ทำอ่ะ คนที่เคยทำแล้วอ่ะได้ขายไหมคะ อันนี้ป้านาถถามเพราะไม่รู้จริงๆถามว่าอยากรู้ว่าที่คนที่เขาให้ทำใบอ่ะแล้ว ถ้าทำแล้วอ่ะ เพราะบางคนก็มีบอกว่าโอนเงินไปแล้วโอนเงินไปทำใบค่ะแล้วทำแล้วได้ขายไหม บอกป้านาถหน่อยนะคะว่าถ้าใครทำแล้วแล้วได้ขายบอกป้านาถหน่อยป้านาถจะได้ไม่ป้านาถจะได้หยุดพูดว่าอย่าทำนะคะป้านาถจะได้พูดได้ว่า ทำแล้วได้ขายเพราะป้านาถเข้าใจอย่างนี้นะคะป้านาถเข้าใจว่า คนที่ทำใบแล้วเขาไม่ได้ขายค่ะเข้าใจว่าเราขายของเราต้องได้เงินนะคะเราขายของแล้วเราทำไมต้องไปเสียเงินให้เขาถูกไหมคะป้านาถเข้าใจผิดหรือเปล่าคะป้านาถเข้าใจงั้นจริงค่ะตามความเข้าใจของป้านาถคือ ถ้าเราขายของนะคะเราต้องได้เงิน คนที่จะซื้อของเราอ่ะต้องเอาเงินมามัดจำเรา ว่าเขาจะเอาของเราแน่นอนต้องเอาเงินมาวางมัดจำถ้าเขาไม่มาซื้อตามกำหนด เวลาที่ตกลงกันไว้เราก็ริบมัดจำ ความเข้าใจของป้านาถนะคะเข้าใจอย่างนั้นค่ะ แต่คือหลายท่านที่ทักป้านาถมาถามว่าต้องทำใบไหมป้านาถก็เลยงงป้านาถว่าทำใบอะไรมีด้วยเหรอเขาบอกว่ามีเขาทำกันมาแล้ว เขาโดนกันมาแล้วโดนมาแล้วป้านาถก็ไม่เข้าใจว่าโดนมาแล้วนี่คือโดนยังไงป้าไม่รู้จริงๆนะคะถามเพราะไม่รู้นะคะทุกคนค่ะทำใบเนี่ยใบอะไรแล้วทำแล้วได้ขายไหมนะคะช่วยตอบหน่อยนะคะช่วยบอกหน่อยจะได้กระจ่างป้านาจะ ได้สื่อให้คนอื่นรู้ว่าที่ทำใบไปอ่ะได้ขายนะ ไม่มีการหลอกลวงนะอะไรเงี้ยนะคะป้านาแต่ของป้านาไม่มีนะคะไม่ต้องทำใบอะไรทั้งหมดนะคะ เพราะเหรียญของคุณคุณส่งมาให้ป้านานะคะช่วงที่ของยังไม่ถึงอ่ะคุณก็เสี่ยงกันแล้วเนาะทุกคนก็เสี่ยงกันแล้วว่าของจะถึงไหมนะถึงแล้วป้านาจะมีปัญหาไหมนะจะโอนเงินไหมนะจะได้เงินไหมนะใช่ไหมคะ เนี่ย ของก็เป็นของเราแล้วเราส่งของให้เขาตังก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ คนที่ส่งมาขายให้ป้านาน่ะเขาก็ต้องดูแล้วต้องเชื่อมั่นแล้วต้องดูจนมั่นใจอ่ะเนาะถึง จะกล้าส่ง ค่ะ ถ้าอยู่ๆเลยบอกให้ส่งมาน่ะ ถ้าเป็นป้านาป้านาก็ไม่ส่ง ต้องดูให้มั่นใจนะคะทุกคนไม่ใช่ร้านป้านาอย่างเดียวนะคะร้านอื่นก็เหมือนกันนะคะทุกคน จะเป็นร้านไหนก็ได้นะคะถ้าจะ มีการซื้อการขายกันนะคะทุกคน เข้าไปดูโปรไฟล์เขาก่อนนะคะในจะเป็นในช่องทางไหนก็ช่างนะคะให้เข้าไปดูโปรไฟล์ถ้าร้านใหญ่จริงถ้าร้านรับซื้อจริง ถ้าเป็นร้านที่มีตัวตนจริงอะนะคะโปรไฟล์เขาต้องมีเกี่ยวกับเหรียญที่เขาโพสต์มากับอดีตก่อนๆนานๆแล้วอ่ะจะต้องมีอะไรเกี่ยวกับเหรียญพวกนี้นะคะต้องมีเยอะด้วยนะคะและเพื่อนเขาก็ต้องเยอะผู้ติดตามเขาก็ต้องเยอะนะคะถ้าร้านที่เขารับซื้อนะคะ ไม่ใช่จำเป็นต้องร้านป้านานะคะทุกร้านนะคะก่อนจะทำการซื้อขายกับเขานะคะต้องไปเช็คโปรไฟล์เขาก่อนนะคะทุกคนอันนี้ป้านาหวังดีจริงๆนะคะ ค่ะถ้าเข้าไปดูโปรไฟล์เขาแล้วไม่มีคนติดต่อไม่มีคนติดตามไม่มีเพื่อนเลย อันนั้น เสี่ยงแล้วค่ะ นะคะเสี่ยงแล้ว อันนั้นถ้าเป็นป้านานะคะป้านาไม่เชื่อละเพราะบางคนทักมาหาป้านาเนี่ยนะคะพอป้านาเข้าไปดูโปรไฟล์ ไม่มีเพื่อนที่เกี่ยวกับวงการเหรียญเลยไม่ใช่นักสะสมเลยเป็นไม่มีรูปอะไรที่เกี่ยวกับเหรียญเลย ไปดู แล้วรู้สึก เฟซเพิ่ง จะตั้ง ไม่นาน โพสอะไรก็ไม่มี อันนั้นป้านาถบล็อกไปเลยค่ะ ไม่เสียเวลาคุยด้วยนะคะ เพราะว่าคุยไปอ่ะ คุยไประวังไป คุยไปกลัวไป ไม่คุยดีกว่าว่าไหมล่ะเนาะทุกคนว่าไหม ถ้าคุยแล้วต้องระวัง เหมือนเราจะคบใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราคบแล้วเราต้องระวังเฮ้ยมันจะ อะไรเราไหม แบบนี้ใช่ไหมคะ ทุกคนก็ต้องออกห่างถูกไหมคะ ใช่ไหมคะที่ป้านาถพูดน่ะนะคะ เข้าใจเนาะอะไรที่จะต้องเสี่ยง ถอยออกมาค่ะ อย่าไปเสี่ยงกับเขา นะคะ เอาง่ายๆแค่นี้แหละนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจเนาะนะคะ อะไรที่มันเป็นการเสี่ยงก็อย่าไปเสี่ยงเลยถอยออกมาเหอะ นะคะ อย่างการซื้อเหรียญเนี่ย ทุกคนบอก เขารับจริงนะคะ แต่ต้องทำใบ อันนี้ป้านาก็เลยไม่เข้าใจว่าทำใบไปทำไมทำไมต้องทำใบนะคะ แล้วเขาจะมาซื้อได้ยังไงเหรียญกาญจนาใช่ไหมคะคนหลายคนบอกว่าเหรียญกาญจนานะเขารับซื้อแพงนะเขาให้ราคาสูงมากเลย แต่ต้องทำใบ อันนี้ป้านาถฟันธงไปเลยว่าไม่ใช่ละ เหรียญกาญจนาน่ะไม่มีคนซื้อหรอกค่ะ ที่เขาซื้อน่ะคือเหรียญแปลกนะคะเหรียญกาญจนา10 บาทนะคะ คือเหรียญแปลกเหรียญที่ไม่ปกติอะค่ะเหรียญปกติคือ หัวกับก้อยขึ้นไปทางเดียวกันใช่ไหมคะเหรียญปกติ ถ้าเหรียญแปลกนี่ก็คือหัวก้อยสลับกันอะไรเงี้ยค่ะนะคะ เขารับซื้อจริงค่ะเหรียญแปลกแต่ป้านาไม่ได้ซื้อนะคะเพราะป้านาเล่นเหรียญปกติป้านาไม่ได้เล่นเหรียญแปลกเหรียญแปลกป้านาไม่ได้เล่นค่ะป้านาเล่นเหรียญหมุนเวียนปกติ เนี่ยค่ะเหรียญหมุนเวียนของป้านาเนี่ยค่ะที่ป้านาเล่นที่ป้านาซื้อพี่ เนี่ยค่ะเหรียญพวกนี้นะคะเหรียญหมุนเวียนนะคะกองเป็นพลึกพลืออย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะเหรียญหมุนเวียนนะคะเขาคืออัตราเสี่ยงน้อยค่ะ ที่ป้านาเล่นเหรียญหมุนเวียนเพราะอัตราเสี่ยงน้อย อย่างเหรียญ ยกตัวอย่างเนี่ยค่ะอย่าง552เนี่ยค่ะ อย่างเหรียญ52เนี่ยนะคะ ป้านาซื้อไว้ประมาณ12 บาทโดยประมาณนะคะ ทุกคน ป้านาซื้อไว้ประมาณ12 บาท ถ้าป้านา ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินป้านาต้องการใช้เงินป้านาเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ในราคา10 บาท เอาไปใช้ได้เลยหรือไม่ก็เอาไปคืนกรมได้เลยขนใส่รถเข็นเอาไปคืนกรมได้เลยในราคา10 บาทป้านาขาดทุน2 บาท2 บาทนี้รับได้นะ ถ้าเราไป วิ่งกู้เงินเขาหยิบยืมเงินเขาถ้าเดือดร้อนไปหากู้เงิน เราก็ต้องเสียดอกอยู่ดีใช่ไหมคะ อันนี้ถ้าเราจะใช้จริงๆนะคะ แล้วก็แบกไปคืนกระสอบเนี่ยค่ะ10 ถุงแล้วก็ได้10,000ใช่ไหมคะเนี่ย10 ถุงแล้วก็ได้10,000อย่างเงี้ยง่ายๆเลยเรายอมเสีย2,000ส่วนต่าง เท่ากับส่วนที่เสียนะคือเป็นความสุขของเราที่เราได้ครอบครองที่เหรียญเขาอยู่กับเราช่วงนึงเขาทำความสุขให้เรานะคะทุกคน